ผมบางพอนบางพอนครับปรำอยู่ให้หนึ่งอย่าประคุณ หวังอีกได้ครับนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรหนุกหนานสงขลานะครับผม นี่กำลังสตรีมมิ่งสดเลยมั้งนี่นะ ว่า เขาทำมันพลือนี่เราเผื่อมาไหนมาเลยรู้ไหนไม่รู้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูดูดู นี่เรามาแล่ที่สวนจานคำนึงนะครับ
เอาตาคำดีคิดตลก
เป็นสวนคูณสามนะครับผมสวนส้มร่มส้มร่ม นี่เราตามไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้ที่มา
แม่ตอนหลเลย
เอ่ออบรมวันนี้ก็มาจากนาทวี
ต้องตามเลยครับเปลือกมันจะออกมา
นะครับผมนี่เรามาแล่ว่า ยางหน้าตายตำรือนะแก้ปัญหา
แต่ลูกมันจะมีมาแจกมือหน้าแหวนเนี่ยที่ก่อนตุ่มเนี่ย
ไปดูกัน
อ่ามันมีอยู่แถวนี้ได้อยู่การรอเขาก็ไปเอาตอนนั้นมาทำตาผมก็ไปถือกิ่งยางเขาไปเห็นเปลือกไปถือยางมาปลูก
นี่นี่ตัดแล้วนะ ส่วนวุ้นรามก็คือย่างยางนะครับ มีสละ
พอปลูกเสร็จแล้วพอมาที่ปีแรกต้องปีแรก
แล้วก็มีปักเรียง
เมียเสียใจเลย ซึ่งไปเล่แต่ว่าพันยางอะไรที่มึงเอามันหวานน้องไอ้ตอนอยู่ตรงไปเล่ห้าตัวหกลองร้านแล้ว
ความกินดีเลย
กองทุนว่า กองทุนว่าไม่ปลือใหม่ราคาดีก็ขี่ไปใต้ใหม่แต่น้ำยางเปิดเส้นไม่ต้องแรงกับตอนนี้สามสิบมาสามสิบหกตลอด
โอ้โห
นั่นแหละ
อันนี้ต้นอะไรมันตรงนู้น
เอ่อกฤษณาครับ
อ๋อ
สมัยก่อนนี้กับคือการทุกโลกเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเล่นเรื่องการทุกโลกก่อน สมัยก่อนเนี่ยแหลกเมื่อไรปีเขาให้ปลูกกฤษณาเดี๋ยวเขาบอกว่าตอนเดียวเขามาทำเก๋น้อยแล้วเขารับสื่อล็อก ตอนที่เขาใกล้ตอน
อ๋อ
แต่นี่ผู้หมอของเพื่อนมาปลูกหรอกพอคนที่ปลูกแล้วปากกลางปากแต้วจูราแต้วไรรองกันเมื่อได้พวกก็ตาย ไม่มีใครมาช่วยหรอกคนที่ร้องมาตากูยักษ์ที่เขาบอกหกปีตอนเท่านี้
อ๋อผมเท้ากินกันนะ
อ่าเขาว่าเขาจะช่วยหรอก
ครับ
ตกลงไม่เห็นห้างเลย คนที่สามตัวดาวอินค่าเขาบอกว่าปลูกเลยพี่น้องเดี๋ยวเขาจะช่วยรับ ก็ไม่เคยมาช่วยรับคนที่สี่กล้วยหอมปลูกที่หน้าตาวีกล้วยหอมลายลานก็มาประชุมที่หน้าวี
ไม่มัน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 ใหญ่ใหญ่
ปลูกแล้วเขาจะช่วยรับมาคนที่สี่ตอนนี้นักก็ไปเลยกับโกโก้เขาว่าเขาช่วยรับตาใครปลูกช่วยเฉียบตังไว้ผู้ก่อตาย อย่าปลูกเรียนข้ากับ
แกยิง
มาเย่โรคผิดโรคใหม่
อ่า
เก้ของพี่
ปลูกใหม่เคียนนี่
มันเลย
โอ
โกโก้นะครับเอาปลูกกาแฟนะปลูกกาแฟแต่เดี๋ยวพอตัวมาที่ครัวครัวใช่แหละที่มันกับกลอกครับ
้ ไอ้วันนี้เอาไว้ไอ้กินนะนะ
กฤษณะก็คือผมเปลี่ยนชื่อให้มันเป็นกฤษณะ
เปลี่ยนแบบโลจัง
อะไร
อ๋อ
ทำแขนไม่ได้กับมีดที่คุณทำแขนแล้วขายไม่ได้ มันไม่เป็นแต่นี่ยางมันตายผมมาใช้ผมชอบไม้ไว้ความรมเรือนผม
อืม ครับ
ไอ้นี่ไว้ทำไม้พื้นตอนนู้น
ไอ้ตอนนี้ตอนช่วยอยู่
อันนี้ไว้ทำไม้พื้นทำอะไรไม่ได้กับยางเดียวคือไม้พื้นเพราะว่าเวลาโกไปมันน้อม
โอ้แกกินกันนะ
ทำอะไรไม่ได้อีกไปทำเจ้าหัวเจ้าไรทำไม่ได้เลยอย่างเดียวคือทำเพื่อมากันชื่อก่อนแล้ว นะอ่ะเดี๋ยวเดินไปทางนี้ เราจะไปที่ชวนอ่า คนนี้เป็นอย่างไรไหมเออเนี่ยเราเดินต้องขอโทษเวลาใต้ใต้กว้างๆหน่อยเรียกว่าคนมากนะ
เราเตรียมมานี่ด้วยวันนี้
ตอนเดี๋ยวกาวีเราตั้งแถวเว้นแถวตั้งแถวเว้นแถว
วิ่งมันเสียวันนี้เลยมันโปรโมทเลย
นั่นเลย ให้คิดว่าที่เขาบอกว่าพี่น้องครับปลูกเลยเดี๋ยวผมจะซื้อคืนใจแต่มันไม่ปลูกเองต่างๆที่ดินมันเลย ว่ามันเสี่ยง มาใกล้ตอนกับถ้าเราซื้อต้นก็ที่อื่นมาเขาจะไม่รับซื้อ
มันเรื่องไล่ปีไล่ปีก่อนนี่ถ้าถ้าเราเตรียมกันแล้วในป่าบอส
ผม อ่าใช้ดอกเทียมกับตู้กันเลย
โลกก็แล้วกัน
พอใช้ดอกเทียมเราไหนมาทำเรื่องได้
นะ
อัน
ทำไม่ได้
ปลูกแต่ทำเรื่องได้ เวลาแต่เด็กป้ามาเล่จ้าอีกนะเดินเดียวเดียวเรามาเล่จ้าอีกแต่จริงไม่ป้ามาเล่เลยว่าไม่ป้าที่มาเล่จ้าที่ว่า อ่าเขาบอกว่าคุดแล้วไม่ออกน้ำกับมาเล่ผมคุดออก ดูเทปอ่า อ่ามาเล่ตรงนี้ครับอีกตัวที่ตีน่าจะปลูกในสวนยาง ถ้าใครว่า มีสวนยางแหละปลูกไอ้นู้นก็เพื่อนหลักปลูกไอ้นี่ก็เพื่อนหลักใจปลูกไอ้นี่หลักมีอยู่อย่างเดียวปลูกแล้วไม่ใกล้หลักแล้วค่ายได้เพลง ไม่ไปข้าวหลามครับ นี่ผมทดลองเอามาปลูกว่าปีเรื่อยๆนี่ครับเล็กๆผมว่ามันไม่ขึ้นก็ยางอ่ายางขี้แล้ว ผมมีไม้ไผ่นี่อยู่ที่พวกหลาย ไม้ไผ่นี่บอกเราเลย จากนี้ไปนั่นเป็นแปลงอยู่ที่หูเรนูช่องแปลงที่นี่แปลงจากนี้ไปมาที่โล
หลายก็ทำ
อะไรนี่สร้างนวลนะ
เนี่ยเนี่ย
ไม่ไผ่ไม่ใช่ครับไผ่ข้าวหลามกาบแดง
โอ้
ข้าวหลามกาบแดงไผ่นี่กันนี่พอมันขึ้นจากโน้ตานี้นี่รุ่นนี้มันขึ้นตานี้ปีหน้ามันจะขึ้นตานี้เลย เรียกถ้าอยู่ในป่ายางนี่ครับมันจะนุ่งมากับถึงป่ายาง แต่คอละสามบาท ตัวนี้ไม่มีใครหลักกับโบเด็กโบกินน้ำตมมันไม่ได้หลักได้เพราะมันไม่รู้ไปใกล้หน่อย
ไม่รู้
แล้วคนหลักเอาไปทำอะไรไม่ได้ตัวนี้ทำเนื้อล้ำอย่างเดียว
ของฉันน้องใหม่ในสวนมันหลัก
อ่าไอ้ตัวนี้น้องกินไม่ได้ อ่าที่มันหลักกันกับคืนนึงลูกหินนึง แล้วปลูก
ใช่ใช่ใช่
ในสวนยางนี่สมมติว่ามียางตั้งยี่สิบไร่ใช่เราไม่เอาไอ้ไรที่ปลูกแล้วชั้นล่างนี่ต้องมาชนกี่ช้อน แล้วต้องเอาลูกไปขาย
มันเลย
ไม้ไผ่นี่แต่ว่าปลูกให้เต็มได้แหละตกลงกันนี่ตัวเธอจ้างได้เลยสามบาทก็ไม่เอาเอาสองบาทอาทิตย์ไม่ได้ตั้งไว้แล้ว วันหนึ่งกว่าตัวไม่ถ้าเราขายสองบาทอาทิตย์ต่อไปก็เป็นสองบาทอาทิตย์หมดเราขึ้นไม่ได้ ต่อไปมีอยู่วันหนึ่งเขาคาดไม้ไผ่ก็มาที่เราบอกว่าสามบาทเลยปั๊บเราขายเรามันหลดให้เราไม่ได้แล้ว ทีนี้คนนี้ไม่ไปทำมือใกล้ได้กับเดี๋ยวนี้ไปจำที่ห้างวัดได้ที่เอ่อเขาใกล้เนี่ยล่ามเราพาไปมัดหนึ่งตอนนี้ไปยกมือไหว้ที่เอาลงเล่นใหม่ไปชั้นนี้อยู่ถ้ายังสิบไรเราบอกว่าห้าสิบ
อ่าได้ก็หมด
ถ้ามีของน้อยมันไม่มาของน้อยขายไม่หมด ของมากขายไม่พอปลูกไม้ไผ่สิบกอขายไม่ได้ถ้าปลูกไม้ไผ่สิบไร่คุณจะขายไม่พอ ฮัลโหลมีไม้ไผ่ไหมมีครับนี่เราได้มีประมาณสิบตันมากครับมีไม้ไผ่ไหมมีอยู่ห้ากอมาใช่อะ แล้วในป่านี้ครับแทนแต่แต่เดียวกินปุ๋ยไม้กินครับ ยางมีสิบรายใช้ยางสิบชอบใช้ไม้ไผ่สิบชอบ ประมาณห้าปีมาใบไม้ไผ่นี่เลื้อยลงเป็นปุ๋ยสมัยก่อนยางป่าไม้ไผ่ออกทุกตอน และจะไม่มียางนาตาย
ได้นั่งมึงอย่าไปเลย
อ่าเพราะอะไรครับ ยางที่ไม่เป็นเชื้อราตีโอไม้ไผ่ยังเพราะเราไม้ไผ่เนี่ยพวกเอาไม้ไผ่มาปลูกไปอันปลูกเลยว่าซื้ออะไรขึ้นแหละสร้างหมดมันมีจุดอ่ามันมีเชื้อไตโดโคโนมาอยู่ในใบไม้ไผ่มันสามารถรักษาไอ้ยางแต่ถ้าใครที่ยางตายเป็นวงแหวนเป็นรายรายตายนะถ้าจะปลูกยางเราก็ตายให้ปลูกไม้ไผ่ประมาณหกปี แล้วก็ก่อนไม้ไผ่ออกแล้วไปปลูกยางเลยแต่ถ้าไม่ปลูกปลูกไปปลูกไอ้เอิญกาตายอยู่นั่นยางนี่ของผมนี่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 ต้นนี้นี่ตายอยู่นี่ไอ้ลูกนี่อะไรครับ
ได้จำเมื่อกี้
ของปีใจใจกูรามาเลยลูก
ไม่อยู่
อ่าไม่กระยุกับรอยเชื้อรานี่อยู่ใต้ดิน
ใหม่ไม่แล้ว
หนึ่งนะหนึ่ง
อ่านี่ซะนี่ อ่ะ นี่ซะนี่พอตาผมบอกกับคนเตเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ก็เอ๊ะอย่าคุดเอ๊ะ ตรงนี้ก็คุดบ่อเหลี่ยไม่ออกเขาคุด
ไปได้นี่ใหม่ไปดำยาลามอ่ะ
ครับน่าจะกลับเองนะจ๊ะ
ห้าเมตรสี่เมตร
ทำยอรับเดี๋ยวไป
ไม่ไอ้นี่ที่ออกไม่ใช่พอพอไอ้นี่นะ เพื่อมากันชื่อ นี่ของนี่กับสมัยก่อนวันนั้นตีดันยางนี่ปรากฏว่าไม้มันได้ไหมมันเอาแต่ตีไม้ตีไม้ฟืนมันไม่เอาครับผมไม่มาดันของกันตรงนี้ไงไม้ฟืนตรงผมขุดดินนี่คือไปต้ม ปรากฏว่าช่องแถวนี้กับแถวกลางโลกับกลางนี้ออกอย่างเองเลยอย่างเนื้อแถวกลางโน่นนะ จ้านี่ ผมขุดแปดเมตรแปดเมตรเพื่อในปี สี่สามปีสี่สามเนี่ยน้ำท่วมขึ้นมาถึงนี่ประมาณห้าสิบเซนพอท่วมห้าสิบเซนผมวัดระดับผมไปที่คลอง ไปเล่ที่ร้อยกราบน้ำท่วมที่คลองที่ต้นไม้กับผมเอาลูกดิ่งมาถึงวัดลงมาที่ถึงน้ำในคลองหกเมตร ในที่คลองหกเมตรผมต้องขุดไอ้ลึกว่าคลองลงไปคว้างแมคโครลงไปช่องเมตรเลยคว้างลงไปแมคโครที่คนตีนางกันต่ำไว้ดีเลย ขุดลงไปแปดเมตรในเมื่อมันลึกว่าคลองลงไปแปดเมตร น้ำไม่แห้งครับ ที่คนโบราณบอกว่าขุดไม่ได้นะตรงนี้น้ำมันไม่แห้งนี่น้ำมันแห้งเรามันก็ขุดไปถึงก็เจอลูกหิน คนขุดไม่ได้ลูกหินลุดนั่นก็เรียกที่ก้อนเท่านี้เจอกับแมคโครซีสองร้อยก้อนเท้าเนียมป้าขึ้นเม็ดเอามาต้มอยู่บนนี้ปรากฏว่าน้ำเลือกเพื่อนี่นี่ทวนผมอยู่นู่นที่หยดแดงต่อปีนี้นะว่าต้องดึงน้ำจากนี้ไปนู่นที่นู่น น้ำเข้มครับ จะดึงน้ำเนี่ยไปนู่นตรงนี้ผมปลูกอ้อยปีเด็กอยากจะปลูกอ้อยผมเอาเบียร์ก่อน ระหว่างนี้ปลูกอ้อยทำไมยังการปลูกพืชต้องออกแบบสวนผมเขียนกันในทับก่อน ไม่ว่าทำตรงไหนคุณต้องเขียน แต่เลยตอนนี้ผมหลับออกแบบให้แต่แกฮัดใหญ่เจ้าของหมู่บ้านจัดคือนี่ยังไม่ได้โตคุยแต่ว่า อ่าตอนนี้ในฮัดใหญ่เนี่ยครับก็มีพื้นที่แต่เสียภาษีแพงต้องแก่ล้านห้าเสียอยู่ ปีละล้านห้าตอนนี้ครับผมไปออกแบบปลูกไม้ไผ่เป็นที่ตรงเดียวครับผมเมาไปสี่แสน ทางไม้ไผ่ถึงได้ปลูกให้เสร็จเรียบร้อยเลย
กี่ไร
ไอ้เนี่ยว่าเสร็จห้าสิบสามรายอยู่กลางเมืองฮัดใหญ่ เสียภาษีปีละนะแต่แกลงทุนสี่แสนจะเสียภาษีแก่เก้าหมื่นต่อปี อ่า อารถยิงได้ปีหน้านี่นักกับปีหน้าจะภาษีขึ้นสูงเลยไอ้ภาษีพื้นที่ว่างเปล่านะถ้าตอนนี้ตาแกหัดใหญ่มาเต็มเม็ดกับมาที่ผมการออกแบบผมจะออกแบบผมออกแบบนะ ถ้าบางคนมากับส่งหนังสือมากับผมเขียนเขียนแบบกับส่งไปให้โดยไปไม่ติดเบี้ยอยู่แถวปากกลางภาคอีสานอันนั้นแหละผมไปไหนพอไป เตะสนามบินพอไปถึงคนครับยกมือไว้นี่พี่คำนึงไหมเดี๋ยวพาไปกินข้าวหน่อยพาไปกินข้าวหน่อยไม่รู้ใครก็แต่มันใช่ยาผมว่าเลยคนคนที่ลอกผมไม่มี ก็ผมไม่มีอะไรให้ลอกเนาะคนที่จริงใจแต่มันที่เข้ามาคุยกับเรา อันนั้นนะครับปฏิบัติตอนปีใหม่กับเมื่อคนแก่กับแบนรังนกตั้งเต็มเม็ดนุ่งเต็มเม็ดมาลูกก็เหยามาให้บางคนก็จ้างมาตั้งไงลูกชิดครับ ดีว่าเป็นปันรุ่งด้วย <laughs> อ้าวเดี๋ยวเราไปทางนี้ไปเลยไปเราเดินถ้าเดินทางนี้รอมเนี่ยเดินทางนี้รอม เดินทางรอม ที่ไปละไม่ตามไปตั้งนี้งั้นไม่ไกลไปไปทางรอมวะอ่าไปทางเดี๋ยวผมมาทางนี้ เดี๋ยวเจ้าระวัดมาทางนี้ว่าเจ้าระวัดตัวจอบรอมจอบรอด อ่าอะไรจอบรอมดูทางนั้นก็ไม่ยินไม่ยิน อ่าเราไม่ยิน อันนี้ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนจากสวนยางเป็นสวนเรียนแหละ จะปลูกทุเรียนทุเรียนครับดินตรงนี้ดินเหมาะครับเป็น เหมาะสำหรับปลูกทุเรียนแต่เหมาะสำหรับ โอ้มาเรียกินคุยเลยคุยแต่ว่าเป็นไงเพื่อนพวกนะ เราพวกเอง เนี่ยพวก มันกินปุ๋ยมันเอาน้ำมันดินเราไปเจอถ้ามันตัดโลกอย่านักไปทิศตันข่าวกับมันดูดินจากพวกเราไปทิศตัน ครับ ดินดินที่หลังจากนั้นถ้าว่าเราให้เพื่อนเจ้าก็ได้เตี้ยแม่บอกกลุ่มไม้ถ้าไม่กลุ่มเราคนนี้ดีว่า
นะครับวันนี้ สำหรับสวนยางนะคร่าวๆนะครับผม
ใช่
ใครที่ยังพื้นที่สวนยางอยู่แล้วสามารถปลูก
ให้ โลกฝึก แรกแหล่ไฟกรอบ
อ่าของแซมได้เลยนะถึงนี้
แหล่ ไฟกรอบออกเรื่องวัด
อีหยุดก่อนนะครับแล้วถึงตัวเดียวอีไปท้ายไม้ไล่สดไม้ที่สวนหม่อนนะครับนะ
ในรอยาไอ้โปร
เพราะเดี๋ยวผมต้องขับรถป้าคนไปนะครับนะ
ในรอยา
กาสวนยาง
ครับ
สงสัยอะไรก็การไปตามได้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ตามอาจารย์คำนึงให้นะครับถ้าใครสงสัยอะไร คลิปนี้ก็ตามนี้ก่อนต่อเดียวไปเบิร์ดไม้ที่สวนหม่อนนะครับขับรถถูกก็ตามนี้ก่อนวัดดีครับผม
อ่าเพื่ออะไรได้กรอบเพื่อได้กรอบก็จะได้นำมัน ยางเรา ในมันดินนี่ ดินเราถูกล้างเรา
ไม่แต่ละนี่ก็ไม่เป็นโรคกับจอ
เอาตาลูกล้างก็ดินเป็น
ป้ามาจำป้าดูจะไม่มีโรค
ไม่จะย้ำเลยครับผมย้ำนี่
นี่มันเคยเคยเป็นมังละมาสละนี่
โอ้ขายกันดึดๆเลยครับผม
ตายกันกลักๆเลยตอนเช้านี้
ขายกันกึดๆแล้ว
อ๋อเวลาเป็นเซนหวานเนาะ
ครับผม